ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของพนักงานราชการทั่วไป เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของนางสาวจิรัญญา สีตบุตร ครูศูนย์การเรียนรู้
ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวจิรัญญา สีตบุตร พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 ปัจจุบันอายุ 54 ปี การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ สถาบันราชภัฏอุดรธานี ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสีกาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย
ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสีกาย ตั้งอยู่ที่บ้านสีกาย หมู่ที่ 6 ตำบลสีกาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย มีบุคลากรจำนวน 3 คนได้แก่ 1. นางสาวทบนาอินมา เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. นางสาวจิรัญญา สีตบุตร ครูศูนย์การเรียนรู้ หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสีกาย และ 3. นายบุรกรแทนสอ ครูศูนย์การเรียนชุมชน โดยศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสีกาย มีสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดเรียนรู้ ที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและชุมชน โดยมีผู้ใช้บริการตั้งแต่ผู้เรียน ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำคัญของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสีกายได้มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ โดยความร่วมมือของชุมชน ผู้นำชุมชน และหน่วยงานภาครัฐตำบลสีกาย และได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มในการพัฒนา และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด
ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้ามีผู้เรียนในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 54 คน และมีผู้เรียนในหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 จำนวน 23 คน โดยมีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ และปฏิทินการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนทราบวันและเวลาในการพบกลุ่ม รวมไปถึงการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนการสอบปลายภาคเรียนที่ผ่านมา มีผู้เข้าสอบ คิดเป็นร้อยละ 91.40 และผู้ที่เข้าสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ 100
ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยภาคเรียนที่ผ่านมา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ได้มีผู้เรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 4 คน
ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ผู้เข้าสอบในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2561 มีผู้เข้าสอบ 69 คน จากนักศึกษาทั้งหมด 77 คน คิดเป็นร้อยละ 91.40
ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ โดยมีผู้เรียนที่มีผลการเรียนระดับ 2 ขึ้นไป โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษา คิดเป็นร้อยละ 90.91 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ 62.16 และมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 72.29 รวม 70.99
ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ คิดเป็นร้อยละ 100 เมื่อเทียบกับเป้าหมาย
ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 เมื่อเทียบกับเป้าหมาย
ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย และตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด และรถโมบายเคลื่อนที่ มีผู้ใช้บริการคิดเป็นร้อยละ 100
ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการร่วมการประชุม วางแผน ดำเนินการ และนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่ายในทุกๆเดือน
ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติงานประจำปี 2568 คิดเป็นร้อยละ 100
ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ในหัวข้อเรื่อง การจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning โดยใช้ฐานการเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานสอน ข้าพเจ้าก็ปฏิบัติหน้าที่ต่าง ๆ ภายใต้คำสั่งของผู้บังคับบัญชา รวมไปถึงงานอื่น ๆ ของภาคีเครือข่าย